สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นราวุฒิ จงรุ่งเรืองครับ ทีมงานข่าวเฉพาะกิจของบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดนะครับ วันนี้เรามายืนอยู่ที่โครงการหลวงห้วยลึก อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลายท่านอาจจะได้เห็นเคสการปลุกผีของขุนชัย และก็พี่สุรเชษฐ์ มากรมาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาปลุกผีที่โครงการหลวงห้วยลึก อำเภอเชียงดาว ส่วนจะเป็นผีอะไรนั้น ตามมาดูครับ สวัสดีครับ อันแนะนำตั๋วสักหน้อยนึงอะครับ
ครับ จื้อไอ้มาครับ
ไอ้มาครับ จื้อแต๊ละครับ
จื้อแต๊จื้อเอกสมวัน
เอกสมวัน นามสกุล
สมวันครับ
ครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้านใหม่สามัคคี ห้วยลึก โครงการหลวง
บ้านห้วยลึกนะครับ แล้วก็เป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชผักหื้อส่งหื้อโครงการหลวงห้วยลึก
โครงการหลวงครับ
ครับ ปกติแล้วโครงการหลวงห้วยลึกนี่เฮาฮู้อยู่แล้วนะครับ ว่าส่งผักไปทั่วประเทศ
ครับผม
แต่ว่าผักจากโครงการหลวงห้วยลึกแน่นอนต้องปลอด
ปลอดสารพิษครับ
สารพิษ 100%
100%
นะครับ วันนี้เฮาจะมาปลุกผีนะครับ ปลุกผีนี่เป๋นปลุกผีอะหยังครับเนี่ย
มะเขือเทศครับ
บะเขือส้มมันอะ บะเขือเทศนะครับ
มะเขือส้มนะ
บะเขือส้มนี่พันธุ์หยังครับนี่
อันนี้เชอรี่แดงครับ
พันธุ์เชอรี่แดงนะครับ สมัยก่อนมันเป๋นจาใดครับ มันหยังบ่งาม
มันโดนไอ้เชื้อไฟลงเนาะ
เชื้อไฟลงครับ
ครับ แล้วก็ติดตามด้วยไอ้โรคเชื้อรา
เชื้อรา สภาพนะครับ
มันจะลงข้างบนไปอะ
ครับ แล้วได้ยินข่าวครั้งแรกไอ้มาแล้วบ่ไหวแล้ว เอาบ่ได้ละ
แม่นครับ
ครับ ใจ๊สูตรไหนสูตรไหน ใจ๊ยาสูตรไหนมาก็ฮู้หมด
เอาตึงบ่อยู่
เอาตึงบ่อยู่แล้วนะครับ จะโละแล้วนะครับ หลังจากที่จะโละแล้ว แล้วคราวนี้มาเจอผลิตภัณฑ์
ครับ
ของบริษัท Nuchforlife
ครับผม
ตัวนี้โชว์เลยนะครับ Nuchforlife สูตร 1 กับ Nuchforlife สูตร 2 นะครับ
ตัวนี้สองตัวนี้
เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรก เฮาแก้ไขจะใดก่อนครับ
ไอ้เริ่มแรกนี่ผม มันจะมีเคียวร่าตัวนึงครับ
เคียร่า
เคียร่า เคียร่า
เคียร่า เดี๋ยวเนอะ โอ้ ผมได้พกมาตวย
มันจะมีเคียร่ากับสูตร 1
ครับ
ไอ้อย่างไอ้เคียวร่านี่ 3 ซีซี
3 ซีซีครับ
แล้วก็สูตร 1 2 ซีซีบวกกัน
2 ซีซี บวกกันต่อน้ำ
20 ลิตรครับ
20 ลิตรต่ออันครับ แล้วก็เอาพ่น
ครับผม
นะครับ หลังจากที่พ่นไปแล้ว เป๋นจะใดพ่องครับ
ก็ได้สักประมาณติ๊ด ดูมันใบมันจะฟื้นมา
ใบมันฟื้นจะใดครับ ลองยกตัวอย่าง
ยอดใหม่
โอ้
นี่ใบเก่า
อุ้ย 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 นะครับ ใบเก่า ใบเก่านะครับ เฮาดูดวงปืนว่าใบเก่านี่มันจะเหี่ยวไปเลยนะครับ ครับ แห้งต๋ายไปเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ เละไปเลย เนี่ยเป็นฝุ่นนะครับ แล้วหลังจากนั้น เมื่อหลังจากที่เฮาใจ๊ Nuchforlife สูตร 1 ผสมกับเคียร่า ครับ เป๋นจะใดครับ
มันจะดูมันจะมียอดใหม่ขึ้น
ยอดใหม่ขึ้นนะครับ ยอดใหม่ขึ้น แล้วดอกเป๋นจะใดครับเนี่ย
ดอกจะขึ้นมา
ดอกจะใสเนาะ นะครับ เป็นการปลุกผี เป็นฟังฟื้นขึ้นมาเลย ครับ แล้วเป๋นได้ไหมครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะได้ไป นี่ ดูนี่ นี่
นั่นนะครับนะ โอ้
อันนี้ขึ้นแน่
ครับ อันนี้ขึ้นเลยเนาะ นะครับ ยอดใหม่ที่ขึ้นมานะครับ สูงแล้วก็มีหน่วยติดเข้ามาแหมนักเลย
ครับผม
นะครับ บางอย่าง ถ้าเป๋นแปลงหลายปูนนี่เฮาบ่ได้ใจ๊ ดอกบ่ใค่หันครับ คุณผู้ชมครับ ดอกบ่ใค่หันเลย แต่ว่าหลังจากที่ใจ๊ Nuchforlife นะครับ Nuchforlife แล้วก็ผสมกับเคียร่า
ครับ
สุดยอดขึ้นมากว่าเดิม
ครับผม
ครับ แล้วก็นอกจากใบนะครับที่ดีขึ้นมาและอย่างครับที่ดีขึ้นมาแหมลำต้นไปได้ครับ
ก็ลำมันเริ่มจากใบก่อนครับเนาะ
ครับ
ถ้าใบดีอีกหน่อยมันจะดอกมันจะดีขึ้นไหมแต่ลำต้นมันนี่ก็โอเคแล้วครับ
ลำต้นเขียวนะครับเขียวเลยนะครับโอ้นิ้วก้อยผมปอๆกับนิ้วก้อยเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับลูกแล้วครับ ลูกเป็นในห้องหน่วยมันนะครับ
หน่วยมันก็รู้สึกว่า มันจะเริ่มดีอันนี้มันเป็นมาก่อนครับเนาะ
ครับ
แต่ใจคิดล่ามันกำลังใจนะครับเนาะตอนมาดีขึ้นมาละขึ้นมาละ
ครับ อันนี้คือขึ้นมานะครับยอดที่มันขึ้นมา
ครับผม
อันนี้นะครับที่ใจและก็ดีขึ้นมานะครับตั้งหลังหน่วยนักขนาด
หน่วยนักครับ
ครับหน่วยนักแล้วก็คิดว่านี่คงจะได้หลายหลายกิโล
ดอก อันนี้
นะครับ
ได้เหมือนอยู่ครับหลายโลหลาย <laughs> ถ้าสภาพนี้นี่ก็ได้เหมือนอยู่
ได้แหมเมินอยู่เนาะ อ๋อครับ ครับ
ครับ
แล้วอย่างบางสวนบางตี้ที่เปิ้นบ่ได้ใจไปได้พ้องครับที่ได้ยินข่าวว่าเปิ้นโละเลยกะ
มีแล้วแห้งตายหมดละ
แห้งตายเลยครับ
อันนี้ดูหันเลยเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแตะแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อันที่ปลูกรุ่นเดียวกันนี่หลายหลายสวนนี้เปิ้นโละหมดละเนาะ
มีครับโลหมดละ
แห้งตายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
ครับ
นะครับ แต่เราดูที่แปลงนี้ก่อนนะครับ และเรื่องของปุ๋ยของยาล่ะครับ ได้ใส่ก่อน
ก็มันก็เป็นมันใส่บางข้างครับ
ใส่เป็นบางครั้งครับ จากเมื่อก่อนที่บ่เคยใจ Nuchforlife เลยเป็นไงครับ
ก็สำหรับปุ๋ยยาที่พ่นบ่อยหน่อย
อืมครับ
เพราะมันจะได้เอามาอยู่อ่ะ
ครับ
ครับอันนี้ผมบ่ได้พ่นยาเหมือนละ
ครับ อื
ได้ลงไอ้นูตฟอร์ไลท์นะ
มครับ แต่เป็นยาที่อ๋อตั้งแต่ได้ใจ Nuchforlife ก็ยานี่ได้ยั้งเลย ครับ
ก็ยังครับ
อื
บัววาในพ่นก็บ่ใส่ยาได้สองตัวอย่างเดียว
ม บ่ได้ใส่ นะครับ แล้วปิดหูดังเหรอครับบ่ต้องปิด
โอ้บ่ปิด
เพราะว่า
มันบ่มีสารพิษ
อ๋อมันบ่มีสารพิษนะครับ
เปิดไปเลยครับ
ปลอดภัย 100%เพราะของของเราส่งโครงการหลวงไปแล้วดังนั้นมั่นใจได้เลยถ้าสมมติมั่นใจแต่ถ้ากินได้คะเนี่ย
ครับ ได้ครับ
กินได้อีกอ่ะลองพอนี่นี่นี่กิน
ครับ
กินเลยนะครับนี่ครับ ปัดปัดปัดเห็นหน่อยกันคุณลำเดี๋ยว
อันนี้รับรองกินได้เลย
เดี๋ยวผมต้องเอาห้องนะครับ ผมจะเลือกหน่วยไหนดีอ่ะหน่วยเนี้ยใส่ดีนะครับ หน่วยเหลืองนะครับ ผมมาต้องปัด หวานหอมตัวนะครับ
ที่มันถ้าเป็นอย่างผมครับเนาะ
ครับ
บ่ต้องให้ไปเรื่อยมันเถอะ
ครับ
เรามาใจตัวนี้ดู
ครับ
ครับแล้วเขาจะหู้เขาจะหาภายในอาทิตย์นะครับจะหู้เลย
ครับ
ครับอย่างผมหันประเดียวป้าประเดียวนะครับ
ครับ
เหมือนเดียวจะดีขึ้นมาครับ
ครับ ดีขึ้นมาแล้วมั่นใจ
ครับ
100% ตัว
ดูในแปลงครับจะเขียวเลย
ครับ
ครับ
ครับ แน่นอนแล้วก็ทำ
จะเริ่มมีสีเขียวขึ้นมาครับครับ
สีเขียวขึ้นมาหันได้ชัดเลย
ครับ ครับ
เราก็มาดูแปลงข้างๆกันนะครับมาเนี่ยครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ สภาพนี้อันนี้ปลูกพร้อมเดียวกันก็ครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้พร้อมเดียวกันครับ
พร้อมเดียวกันมาเลย
พร้อมเดียวครับ
ครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนก่อนไม่ได้แนะนำ
ก็ แนะนำอยู่นะครับ
ครับ แต่เปิ้น
แต่เปิ้นยังบ่ เปิ้นว่ามันคงยังบ่ไหวแล้ว เปิ้นว่าบ่ใจ้
อ๋อ บ่ใจ้สักกำนี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ลองดูสภาพนะครับ คุณผู้ชมลองดูสภาพนะครับ เนี่ยครับ ไอ้เพลี้ยไฟ สุดท้ายก็ต้องนอนรอวันตาย อ๋อ นะครับ ยอดใหม่ก็ออกมาแล้วก็ตังป๋ายนะครับ ตังป๋ายก็เริ่มดำลงไปละ อันนี้แหมบ่เมินนะครับ แหมบ่เมินนี่ได้ฌาปนกิจแน่นอน เผา
สักเตื้อสองเตื้อก็จบ
ครับ
เมื่อก่อนมันอย่างเงี้ยครับ จะไม่มียอดเลย
อ๋อ เมื่อก่อนมันตายเหรอคะ คือเหี่ยวแบบนี้เลยเหรอคะพี่
แล้วตอนนี้มันจะมียอดใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
หลังจากที่ใช้ Nuchforlife ใช่ไหม
ครับ ชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ชุดสอง
ชุดสอง
บวกกันครับ
บวกกัน
บวกกัน
ผสมกัน
ครับ
ก็พูดง่ายๆ เหมือนปลุกผีเลยไหมพี่ คือตายแล้วเนี่ย
เหมือนเดียวกันครับ
<laughs>